กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Euro Truck Simulator สอง นะครับ มากับเสี่ยเกมแล้วก็เสี่ยปาล์มนะครับ รู้เปล่าวันนี้พวกเราจะมาวิ่งอะไร นี่
วิ่งได้ข่าวว่าเราจะมาวิ่งปลาสวายปลาแซลมอน
วิ่งปลานะครับผม <laughs> วันนี้ผมจะมาวิ่งปลาไปสงขลานะครับ ลงใต้ครับผมวันนี้ลงใต้ โอเคมาเดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามแล้วอะ
ให้พี่ไม้นำครับ เนาะใช่เนาะน่าจะถึงดึกๆเลย
มามาให้พี่นำใช่ไหมนี่
ใครถอย
โอเค พี่รู้ทางใช่ป่ะ
ได้พี่ผมรู้ทาง ได้ เออเท่ๆเลยทุกคน
เท่แล้วครับ
ดูของปาล์มเลยครับ
โอ้ย วิ่งเลนซ้ายนะจ๊ะ
เราวิ่งไกลไหมพี่
ฮะ สามร้อยโล
ไกลไหม
สามร้อยโลอ่ะ
ร้อยโลเลยเหรอพี่
สามร้อยโล เราวิ่งจากชุมพรไง เราวิ่งจากชุมพรไปสงขลา ถ้าปลามันอยู่ชุมพร เราต้องวิ่งไปสงขลาก็ประมาณสามร้อยโลเนี่ย ตามพี่ทันป่ะนี่
ชิวๆนะพี่นะ ทันพี่ทันผมทันอยู่ได้แต่ปาล์มทันเปล่า
โอ้ย ปาล์มรถไม่แรงอีกแล้ว <laughs>
ระดับรถผมนะทุกคน
เออ
แต่ปาล์มรอบปาล์มปาล์มรอบควายครับทุกคน
สิบสองล้ออ่ะสู้สิบล้อไม่ได้อ่ะครับ คิดเอาแล้วกัน เฮ้ย วันนี้เราต้องด่วนนะเนี่ย เราด่วนปลานะ วันนี้
นี่ธงญี่ปุ่นนะครับตะวันแดงครับทุกคน วันนี้เราไปถอยรถญี่ปุ่นมานะครับทุกคน
เฮ้ยเจอเพื่อน เจอเพื่อนเจอเพื่อน เอา เจอเพื่อนเจอเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนครับ
อ๋อ
อันที่ผมขับแบบบริษัทที่ผมขับเมื่อคลิปที่แล้วไงทุกคนเราขับตอนนี้เรามาขับให้บริษัทนะครับเรายังไม่มีรถนะครับ
<laughs> ไปครับ ด่วนปลาครับผม เฮ้ย เราเลี้ยวซ้ายเด้อ
โอเคพี่ปาล์มเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
โอ้โห มีการเปิดวอลด้วย เป็นไง สุดจัด
เหมือนจริงไงพี่เหมือน
เลี้ยวซ้ายนะครับ
ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับเจอสอสอนอเลยครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ
มาแล้ว โอ้โห เราเก่งไปฟิวเลย มาแล้วครับ ด่วนปลาครับผม ลงใต้สงขลาครับวันนี้ ด่วนยาวๆ
โอ้บางปาล์มตามไม่ทันพี่
ฮะ
บางปาล์มตามไม่ทัน
ปาล์ม เดี๋ยวถึงลูกค้าช้านะปาล์ม เดี๋ยวส่งปลาไม่ทันนะเนี่ย ตายแล้ว
อ๋อเราต้องเลี้ยวตรงนี้อีกรอบเหรอพี่
ใช่ นี่ไง
ปาล์มตรงมาแล้วถ้าเจอแยกให้เลี้ยวซ้ายนะปาล์ม เจอแยกให้เลี้ยวซ้ายนะครับ
ทันปะน่ะ ปาล์มทันปะน่ะ
ครับครับครับโอเคครับ
ทันไหมปาล์ม
โอ้โห ตอนนี้รถพี่วิ่งอยู่เก้าสิบเกม
รถผมวิ่งอยู่ที่แปดสิบสอง
สายด่วนครับผม โอ้ย เจอหัวล่างเมื่อกี้อย่างสวยอ่ะ
โอ้หัวล่างทุกคน
โคตรสวยเลย โอ้ย รถด่วนเรา รถเก่าอยู่นะทุกคนนะ รถเรานะ
รถปาล์มอยู่นู่นทุกคน
มันเป็นรุ่นเก่าแต่ว่ารับรองสภาพนี้ไม่เก่าแน่นอน
เครื่องด้านในนี่ใส่แบบใหม่ทุกคน
ซัดขวาสิครับ เรา เราสายด่วนเราต้องวิ่งขวาดิเออ วิ่งซ้ายมันเสียระบบ ใช่ปะล่ะ ดันยาวๆครับ
รู้ปาล์มปาล์มหายปาล์มไม่เจอเลยพี่
<laughs> ปาล์มหลุดโลกไปแล้วเหรอ
ไม่นำไปนู่นแล้วด้วย
ปาล์มหลุดแมปไปแล้วอ่ะ <laughs>
ปาล์มอยู่หลังผมเลยนะ อยู่หลังผมผมได้เห็นอยู่
ตอนนี้
แต่ผมไม่เห็นในแมปนะ
ตอนนี้พี่ก็ไม่เห็นเกมในแมปละ
<coughs> ผมเห็นพี่อยู่ผมตามหลังพี่อยู่ผมวิ่งแค่ตอน
อ๋อ
ผมไม่ทันแล้วผมไม่ทันแล้ว
นี้ ตอนนี้ผมวิ่งแค่เจ็ดสิบเก้า
เอา พี่วิ่งอยู่เก้าสิบเองนะเนี่ย
ผมวิ่งแค่เจ็ดสิบเก้า ปาล์มหายไปแล้วพี่
ปั๊ม
<laughs> ต้องปาล์มหาย
เราด้วยเราด้วย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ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 ไหนแล้วครับแล้วครับ
<laughs> โอ้ มีการวอลด้วย เราก็มีนะวอล
อยู่
เออ เดี๋ยวเราชิดซ้ายก่อน
อยู่ปั๊มอยู่ปั๊ม
ให้พี่จอดรอไหมนี่
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
โอเค
ปาล์มกำลังถึงปั๊มอ่ะพี่
เดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนครับ เพื่อนตามไม่ทัน เดี๋ยวหลงทางอีก
อ่าชิดซ้ายนะชิดซ้าย ซ้ายนะครับ ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ
ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ
เจอต่อสอนอเลยครับ
เดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนนู่นน้อยเกมมาแล้ว รอบางปามก่อน บางปามตามไม่ทันครับ <laughs> บางปามยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย <laughs> แสดงว่าอยู่โคตรไกล ใช่ปะน่ะ ใช่ปะวะ อ้าวไม่ใช่
โอ้
อ้าว ปาล์ม
พี่มีเพื่อนเรามาเพื่อน
ปาล์มอยู่ใสเฮ้ย หัวฟูโซ่ก็มีว่ะ โอ้โห มีแต่รถสวยๆครับเซตนี้
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
โค้งไปนู่นพี่
ไหนอะ
แล้วไปเลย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 
ออกโค้งมานู่นนะพี่ไอ้ดำดำไปไหน
ใช่ป่ะ เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้ดำข้างรถส้มมาไหนพี่
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
เฮ้ย รถคันนี้ยังสวยว่ะ สิบสองล้อคันเนี้ย
โคตรเท่
เฮ้ย สิบล้อนี่ว่ะ
เท่
เอเค
ล้อพี่โคตรเท่
หน้าโครเมียมซะด้วย เป็นไง โอ้โห
รถติดตามรถติดอย่าอย่าอย่าทำอย่าขับเร็วนะ
อันนี้เขาน่าจะไปส่งที่เดียวกันกับเราป่ะน่ะ เฮ้ย ออกขวามานะทุกคนนะ ด้านซ้ายมีก่อสร้าง มาตามไม่ทันนะ ตอนนี้รถแรงมาก
เราไปรุ่นรถด่วนนะทุกคนเราวิ่งขวาครับวิ่งขวายาวครับแช่ขวา
นี่ครับ เจอเพื่อนด้วย โอ้โห ทักทายครับ ทักทายครับ โอ้ สวัสดีครับ ไปไหนครับ เสียงท่อเราแบบลั่นเลยทุกคน
ซ้ายเลย
<laughs> สายด่วนครับผม
รอเขาโจมตีนะพี่รอรถนะพี่
มาแล้ว ฮะ
ที่จะแซงกับปาล์ม
เกมว่าเราจะถึงสงขลาก่อนมืดไหม
น่าจะถึงก่อนนะพี่อีกอีกกี่โลอะพี่
อีกสองร้อยห้าสิบโล
พี่พี่เกมเอ้ย เฮ้ย
อ๋อ สองคันนั้นเขาทำอะไรกันอะ
ชนกันแล้วเหรอ
<laughs>
เบียดกันนิดหน่อยนะพี่
เบียดกันนิดหน่อย <laughs>
เอาปาล์มทำอะไรอ่ะ
อ่า
ปาล์มพี่อยู่ดีๆไอ้ปาล์มก็ชาติ ปาล์ม
อยู่ออกมาเลนกลางนะ
ปาล์มหลุดเหรอ
ออกมาเลนกลางนะ เลนซ้ายฉีกซ้าย
ไม่พี่ ไอ้ปาล์มหลุด
เอ้า
อยู่ๆผมก็จอดเลยอ่ะเมื่อกี้
อยู่ดีก็จอดเฉยเลย
อ้าว ได้ปะน่ะ มาได้ยัง
ตรงเรื่อยๆครับ
มาได้ปะวะปาล์ม
รถเราอืดมากครับทุกคนวิ่งแค่ตอนนี้
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
<laughs>
ตอนนี้วิ่งแค่เจ็ดสิบเก้าครับทุกคนรถเราไม่หนักไปกว่านี้ละ
รู้สึกว่ารถเราจะแรงกว่าเพื่อนแล้วนะครับ
รถเรารถเราขนหนักครับทุกคนธรรมดารถขนหนักอะนะ
<laughs> โอ้พี่ก็ขนหนักเหมือนกันเนี่ย ปลาเต็มตู้อ่ะสี่ตันน่ะทั้งหมด โอ้ยมีทางรถไฟตรงนู้นด้วยอ่ะ
เมื่อไหร่พี่จะถูกเมื่อเมื่อไหร่พี่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะพี่ <laughs>
ก็น่าจะงวดนี้แหละมั้ง
รางวัลที่หนึ่งขอคอมเซตเซตหนึ่งนะพี่
เฮ้ย จัดให้เลย เอาห้าหมื่นเลย เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งให้เลย
โอ้จัดไป
ส่งที่ ส่งแค่ที่อยู่มา เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ซื้อให้เลย ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
โอ้จริงนะพี่
เออ
<laughs> ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
เออ พี่พูด พี่พูดแล้วพี่ทำจริง ถ้า ถ้าถูกจริงๆนะ ถ้าไม่ถูกก็นั่นแหละ
อด <laughs>
<laughs> อด <laughs> ถ้าถูกมานี้
โอ้ยพี่ไม้ไปไม่รอเลยอะทุกคน
ถ้าถูกมานี้ขึ้นเงินขึ้นอะไรเสร็จร้อยแล้ว นี่เกมเตรียมตัวรับของได้เลยอะ
แต่คอมสเปคสุดโคตรแรงเลยนะพี่
แต่ว่าให้แบบว่าให้แบ่ง เอ่อ ครอบครัวก่อนนะ ให้แบ่งพ่อแบ่งแม่ก่อน เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวซื้อให้เลย <laughs>
อ๋อ ใจป๋าสุดๆครับทุกคนต้องต้องภาวนาพี่ไม้ถูกหวยเนี่ย
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ อัพ
ตามพี่ไม้ไม่ทันแล้วพี่ไม้ไปนู่นแล้วทุกคน
เกม ไม่เห็นในแมปเลยอะ
ผมกำลังผมกำลังออกข้ามมาเมื่อกี้ โน่นนะพี่อยู่หน้าผมคันแดงๆนู่นหน้าผม
<laughs>
ที่เราปรับเป็นมุมกล้องที่สองแล้วหันหลังมาดูผมมีคันดำ
ของพี่มันปรับไม่ได้
ไม้ลงเนินไปแล้ว
อ๋อ นี่นี่เห็นแล้ว
พี่ไม้ลงเนินไปแล้ว คนเลขสอง
ไหนเกมอยู่ไหนอะ
ที่ลงเนินไปได้น่ะผมกำลังขึ้นเนิน
แล้วผมจะพังแหลไม่พังแหลอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้โห โอ้โห อะไรวะ
ขับเมื่อกี้เครื่องไอ้ไปชนกับพี่ไหมเออพี่เกม
อ๋อ เอ้าพังเลยเหรอ
ชนเนี่ย แรงครึ่งเกือบเกือบจะครึ่งคันแล้ว
<laughs> ปาล์มไม่ขับไม่ดีไงปาล์ม
เอ้ย มีปั๊มอ่ะ แต่ว่าปั๊มอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าเราจะข้ามไปได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยวเราเราดูฝั่งเรานะพี่ถ้ามีปั๊มอีกฝั่งหนึ่งแปลว่าอีกฝั่งก็ต้องมีเหมือนกันพี่
ไม่มี ไม่มี มีแค่ฝั่งขวาอย่างเดียว
พี่ไม้อยู่ด้านหน้าเราพี่โอ้ยอ๋อตรงไปเนี่ยอ๋ออันนั้นไปอีกฝั่งเนาะพี่
ใช่
เราด้วยครับเราด้วย
นะครับเราดูตามแผนที่ครับทุกคน พี่ไม้อยู่หน้าเราพี่โทรเลย
นี่วิ่งแบบพี่วิ่งแบบช้าๆรอแล้วนะเนี่ยพี่วิ่งอยู่ประมาณ
พี่กด
เจ็ดสิบกว่าแปดสิบ
ถ้าพี่ถ้าถ้าพี่ถ้าพี่ขับถ้าพี่ขับอยู่อะพี่พี่กด M แหละแล้วพี่กด Tab ดูพี่มันจะซูม map ได้
อ๋อ
กด M เป็น map ใช่ป่ะพี่เป็น map ขึ้นมาแล้วพี่กด Tab อะพี่มันจะสามารถซูมได้ว่าคนคนไหนอยู่ตรงไหน ตามกำลังที่รถมา ผมอยู่
เฮ้ยมีปั๊มซ้ายมือ
ผมอยู่ขั้นกลางพี่พอดีเลยพี่เข้าปั๊มก่อนก็ได้
เครื่อง เครื่องดับ
เอา
เครื่องดับ
เอาแล้ว รถแรงเราเครื่องดับซะแล้ว
โอ๊ตตาย
มามาเข้าปั๊มก่อนเข้าปั๊มก่อนพักขี้พักเยี่ยวก่อน เฮ้ยอัดน้ำมันไปดีกว่าเว้ย
นี่เราเข้าปั๊มนะทุกคน เจอพี่ไม้ละ
นี่พี่ถึงปั๊มแล้วกำลังเติมน้ำมัน
เครื่องดับอีกแล้ว
ได้ยินเสียงแต่ผมป่ะพี่
<laughs> เฮ้อ รถปั๊มจะพังแหล่ไม่พังแหล่นี่
พี่ฟังพี่ฟังพี่ฟัง
เฮ้ย เฮ้ยคือเท่ เกมเปิดไงอ่ะ
กดตัวเอ็นพี่ผมติดแต่ลมอ่ะแล้วผม
กดเอ็น เดี๋ยวนะ
ถ้าถ้าพี่ไม่ได้ติดแปลว่ามันจะไม่ออกอะพี่ อันนี้พี่กดตัวเอ็นพี่เป็นตัวนั้น เอาผมเป็นแต่หวออยู่ดิพี่
ตัวเอ็น มันต้องกดตัวไหนอ่ะ อ๋อเราเราไม่ได้ใส่แต่ลมมานี่หว่าไอแต่ที่มีเสียงเพลงอ่ะพี่เห็นอยู่
ใช่พี่มันต้องใส่ด้วยกันต้องใส่มา
ใช่ พี่เลือกแบบไม่มีเสียงมาไงเนี่ยไอแต่ลมด้านบนสองอันน่ะ
โคตรเท่อะผมอะผมบอกเลย แต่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 พี่ไม้จอดหน่อยพี่ไม้จอดข้างผมต้องหน่อยเออจอดตรงนั้นเลยพี่ขอบสักครู่สักครู่ถ่ายรูปกันพี่
โอเค
นั่นแหละ
ถ่ายกับผมด้วยผมมาแล้ว
ไหนปาล์มอยู่ไหนอ่ะ
มาถึงแล้ว
ยังไม่เห็นในแมปเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
<laughs> ยังไม่เห็นในแผนที่เลยอ๋อนู่นๆมาแล้วมาแล้วเอ้ยเย้เย้เย้ อันแน่มาแล้ว อ่าฮ่าฮ่า เท่จัด
เออเบรกไม่อยู่
ไหวไหมนะปาล์มรถปาล์มอ่ะ <laughs> ขับรอบที่แล้วก็ดับ <laughs> ขับรอบนี้ก็พังขับรอบก่อนก็พัง เอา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 ทำไมรถปาล์มลอยมาวะ
ไป พี่ เดินเดินต่อพี่ได้ละเสร็จละ
ไปแล้วนะ
อ้าวดับอีกแล้ว
<laughs>
ไหวไหมนะ
ไหววะน่ะ
แป๊บนึงนะสตาร์ทไม่ติดอ่ะสตาร์ทไม่ติด
เอาแล้วครับรถทีมงานเราพังไปหนึ่งคันแล้วครับผม ด่วนเกินนะครับ
กดซ่อมดูปาล์ม
ติดแล้วติดแล้วติด
อ๋อติดแล้วนะนึกว่าจะได้เข็นซะแล้ว
แล้วติดแล้ว
เพราะเองกดซ่อมเองจะได้ไปเมืองเนี่ย
ไปไป
คาคาดิฟเนี่ยอยู่ใกล้นี่ใกล้ทางแยกถนนใหญ่
<laughs> ขับรถยังไงให้พังวะ <laughs> ดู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 เขาขับดู
เห็นไหมนี่นี่คนเออคนที่ชนผมนี่นี่นี่ด้านซ้าย
<laughs>
ข้างหลังอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะเหยียบอย่างเดียวอ่ะรถพี่อ่ะเฮ้ยออกขวามาเด้อทุกคนเด้อ
แซงคือแซงสองไม่รอแล้วนะ
<laughs> ออกขวามาเลยออกขวามาเลย
ทักทายครับสามชาเพื่อนครับสามชาเพื่อน <laughs>
นี่เราไปแบบไม่รอเพื่อนเลยนะทุกคนนะเพื่อนเรานี่ตามไม่ทันสักคนแสดงว่ารถเราแรงจริงครับ
เก็บรอบ
<laughs>
ผมกำลังเก็บรอบอยู่พี่
อ๋อกำลังเก็บรอบอยู่เก็บเอากี่เกียร์มา
ผมรถผมมันเป็นรถหกเกียร์พี่
เกียร์
รถผมหกเกียร์แล้วพี่ก็หกเกียร์ใช่ไหมพี่
ใช่พี่เอาหกเกียร์มาแต่ว่าเครื่องนี้พี่พี่เอาเครื่องสี่ร้อย สี่ร้อยเท่าไหร่วะสี่ร้อยยี่สิบมา
ผมผมไม่ได้เลือกผมไม่ได้ทำเครื่องมา
มาแล้วมาแล้ววิ่งไปด้วยรอทีมงานไปด้วย
ปาดหน้ารถเก๋งปาดหน้ารถเก๋งปาดหน้ารถเก๋ง
ไหนว่า นี่เดี๋ยวพี่หันหัวออกไปรอนี่พี่หันหัวออกไปดูได้ด้วยนะ
ไม่แซงครับ
<laughs> เนี่ย
ใช่พี่เราหัน
เกมเห็นควันดำพี่ไหมโอ้หลุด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 โอ้ยา
ไอ้ปาล์มแซงผมแล้ว
พี่เกมกลับดีๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมชน
เกือบหลุดโค้ง เกมเห็นควันดำพี่ไหมอู้ทางหลวงว่ะดีนะเข้าซ้ายทันโอ้โห
พี่เกมเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ออกไว้ออกไว้มีรถขวางทาง
ปาล์ม ทางหลวงนะปาล์มโดนป่ะ
พี่ไม้พี่ไม้อย่าอย่า
เกมทำอะไรอ่ะอ่าออกให้ก็ได้
แซงซ้ายแซงซ้ายแซงซ้าย
แหม แซงได้เปล่าแซงได้เปล่า
รถบางปามรถบางปาม
<laughs> แซงแซงได้ให้สิบบาท
เอ้ยขึ้นไป
<laughs> แซงได้ให้สิบบาท
รถบางปามมาแล้วทุกคน
แมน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 
เอาปามชะลอทำไมอ่ะรถดับเหรอ
ไม่ไม่มันขึ้นขึ้นเนิน
ก็เดินอืดจัง
ไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหว
ที่ไม่เข้าไปเลนเองหรอกปาล์มเลนขับเลนเองอะดีแล้วพี่ไม้นำหน้าไปแล้วทุกคนกับข้าวครับกับข้าว
อุ้ยทางหลวงชิบหายละเอ้ยมันจับรถน้ำมันอยู่เมื่อกี้อ่ะเรารอดเรารอดมันจับรถน้ำมันอยู่
ไม่เป็นไรพี่ ฮัลโหลฮัลโหลตำรวจจากหลวง
โอ้โหไอ้วอเขาโอ้โหแรงจริงครับรถเรา
พี่เลยครับพี่พี่รู้ว่าเดี๋ยวพี่ช้าเดี๋ยวพี่หลบให้อย่าครับรถบางปลาครับสองล้อ
เอาแล้ว เราเริ่มทิ้งห่างสองคันนั้นแล้วครับ
ตามใจผมไม่ได้ <laughs> ขับปาดหน้า
<laughs>
ตามเร็วๆหน่อย
เกมอยู่ตูดพี่อะเห็นอยู่ ปาล์มเอ้ยเกมเห็นควันดำพี่ใช่ไหม
ครับ เห็นอยู่พี่
อ๋อ เกมไม่ลองใส่มาโคตรเท่เลยนะ
รถผมทรงญี่ปุ่นนะพี่
เท่มากเลย
จ๋าเลย เจปัง แล้วผมเจปังจ๋าเลย
รถพี่ควันดำ นี่ถ้าเจอด่านควันดำนี่เราโดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มาอยู่ด้านหน้าเราครับทุกคน
อ้าวรถเก๋งแซงซ้าย แมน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 
หมากัดกันเฉยเลย บ้านผมอะ หมาเหี้ยมาร้อง
มามา ดันยาวๆครับดันยาวๆ
พี่เกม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 
ยังอยู่ขวายังอยู่ขวาใช่ป่ะโอเค เอาละครับบางปามแซงนะครับ
โอ้รอบกำลังมารถเรา รอบกำลังมาครับ ดูเหมือนว่าความร้อนเราจะขึ้นนะ <laughs> รถเราเนี่ย <laughs> มาน้ำแห้งปะวะ อุ้ยทางหลวงอีกแล้วอ้ยาอ๋อรถชนกัน อ้าวเรียบร้อย
สองล้อแซงผมไปแล้ว
พี่โดน ร้อยหกสิบบาท พี่วิ่งขวามาไงเมื่อกี้ โอ้โหรถพี่แรงมากตอนนี้
เองแน่ใจเหรอปาล์มว่าเองจะแซงหน้าพวกพี่ตอนมันค่ำอ่ะบอกเลย frame rate ตกนะ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเปิดไฟบอกเลยว่า lag แน่นอน
นี่พี่ขับรอพวกเองด้วยนะเนี่ย แมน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 
โอ้ดูบางปาล์มครับ
เราถึงไหนแล้วนี่
กำลังจะถึงสะพาน
ใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังจะเข้าตัวเมืองสงขลาอุ้ยโดนรถเบียดว่ะ เราไปกินเลนเขาเมื่อกี้นี่เกือบชน อ้าว เราไม่ยอมครับเดี๋ยวเราไปจี้ตูดมันเอ้ารถมาอีกแล้วไอ้ยา
พี่ไม้อยู่หน้า พี่ไม้อยู่หน้าเลยเนี่ยตาตามคันเหลืองเลยตามรถเหลืองๆอยู่หน้าเลย
ไปแล้ว
บางปามขับไวมากเลยทุกคน
ตอนนี้พี่อยู่เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เสียงเครื่องก็ดัง
วิ่งเจ็ดสิบเก้า ของผมวิ่งอยู่เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
<laughs> ไม่ถึงแปดสิบสักทีใช่ป่ะ
ไม่ถึงนะรถผมไม่ไม่ไวเลี้ยวด้านหน้าพี่เลี้ยวลงด้านหน้าหรือว่าตรงไป
เอ้ยตรงตรงตรง พี่มาร์คแผนที่ไว้แล้ว เหลืออีกห้าสิบโลอ่ะเกม
นี่อ่ะ พี่อยู่ดีรถมันก็ขับมาคู่กันเลยขับคู่กันแล้วผมเบรกไม่ทันโอ้โห
โอ้โหตอนนี้เราทิ้งห่างสองคนนั้นมาไกลมาก หรือเปล่า
ตายรถผมประกันก็ไม่มีด้วย
เอาแล้วประกันก็ไม่มี
เหยียบ ประกันครับ
งามไส้แล้วประกันก็ไม่มีนี่
เดี๋ยวผมจะไล่เหยียบมันให้ดูพี่ จะเอาเอดีตอนนั้นไม่กล้าไปต่อเดี๋ยวไม่ดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมปาล์มมาเร็วจังวะ
เอาดิครับ
เฮ้ย
ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มรอบไปอ๋อนี่ไง ด้านล่างนี่เองทุกคนผมก็ถึงละ
ไม่ไอ้ปาล์มมาเร็วจังวะมันมาไงวะน่ะ
มันเก็บรอบพี่รถมันเร็วมาก
เฮ้ย
รอบปลาย
เชี่ยแล้วมันจะแซงพี่แล้วน่ะขนาดพี่วิ่งเก้าสิบนะเนี่ยเอ้ย
มาก
เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วปาล์มมาไงวะขนาดรถพังแล้วน่ะ
รถที่ไหนเร็วมากทุกคน
เชี่ยแล้วมันจี้ตูดมาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งเก้าสิบเก้าสิบกว่า
ของพี่วิ่งแปดแปดเนี่ย เฮ้ย
พี่ดูรถเขาดิดูรถเขาดิ
เกินทำไมแรงจังวะ
แซงไม่ไหวหรอกแซงไม่ไหว
ตอนนี้อยู่เก้าห้าเก้าหกแล้วของพี่อ่ะเอ้าเกมเฮ้ยขี้โกง
ได้แค่นี้แหละ
ครับพี่
โอ้ยขี้โกง
<laughs> อะไรเหรอพี่
เอา
ขี้โกง
เอาพี่เอ็มทำไมไปอยู่นั่นน่ะ
เออขี้โกงโอ้โหวาร์ปเอาโอ้ตายแล
ไออ้ยู
ว่
ไอยู บ้าบอคอเต
คิดเหรอว่าจะถึงก่อนพี่อ่ะคิดเหรอ
ก
นี่เดี๋ยวเจอสายจี้ตูด หลบไปหลบไป หลบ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 เกมหลบ เกมหลบเอาแสงเกมเฮ้ยเกม อุ้ยเกมทำไร
ซ้ายอย่างดีพี่ซ้ายอย่างดี
เรียบร้อย โอ้เกมปาดหน้าพี่อ่ะ
ถ้าผมปาดเลยพี่
โอ้พี่ถึงสุดท้ายเพื่อนเลยทีนี้รอบพี่ตกมา <laughs> เอาแล้ว
ผมพยายามหลบแล้วนะ
เฮ้ยดีนะรถเราไม่เป็นไรเพราะว่าเราใส่กันชนมา
<laughs>
โอ้เราอยู่ที่โหลเพื่อนเลยทีนี้
เฮ้ยเรา เราจะถึงเมืองเราจะถึงเมืองเมืองอะไรนะพี่
<laughs> อ่ะ
ที่ไหนนะพี่เราจะไป
อ่าด้านหน้าเลยเดี๋ยวเราจอดปั๊มก่อนเดี๋ยวดูแผนที่แป๊บนึง จอดปั๊มก่อนจอดปั๊มก่อน
ดูปั๊มดูปั๊ม เอาปั๊มไปแล้วพี่ ปั๊มเองตรงไปหรอ
จอดไหนอ่ะ
แวะปั๊มก่อน
ปั๊มเนี่ยปั๊ม เองเลยแล้ว
พี่ mark พี่
เลย
mark มาถึง map ไงพี่ mark จี พี เอส มาถึงแค่ปั๊มไง
เนี่ยพี่เราตรงไปเรื่อยๆก็เจอเราถึงแล้วพี่ ตรงไปเรื่อยๆครับพี่ อ๋อพี่ไม้
อืม
พี่ไม้อย่าตัดหน้าทุกคน
เดี๋ยวพี่ดูแผนที่แป๊บนึง อ่า นี่อ่าถึงนี้โอเค ใช่ปะวะเอ้ยไม่ใช่ดิผิดอัน ไหนอ่ะ นี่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 เอา เดี๋ยวแป๊บนึง mark ผิดจุด ยูโรกู๊ดไดอะไรของมันวะ ใช่อะไรของมันวะ ไหนอ่ะ
ไหนพี่ยูโรกู๊ดไดไหนอะ
ไม่รู้
อ๋อกู๊ดไดนี่เหรอพี่อ๋อไอเขียวๆนี่เหรอผม mark เสร็จละไป
ไม่ไม่แอตรงที่เขียนว่า T R A M E R I เนี่ย
ตรงไหนนะพี่
มาตามพี่มาก็ได้
T R A M T R A M E เหรอพี่โอเค
แล้วอีกสิบเก้าโล แป๊บเดียว
เก้าโลครับชิว อยู่ยาวไปครับ
รถพี่ไม่ลดสักเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ เมื่อกี้ตูดเกมน่าจะบุบไปเอาเรื่องอยู่เมื่อกี้โอ้เป็นไงเป็นไงอ้าวปาล์มปาล์มโดนรถเบียดนะปาล์มพี่ไปแล้ว ตัดขวาไปแล้วครับมาเป็นไงปาดหน้ารถน้ำมันปั๊บนี่
อ่าโดนเบียดครับทุกคน
อ้าวโดนตำรวจจับแหม
เฮ้ยรถมีไฟสูงกันอยู่
เอาขวาไปก็ได้ขับช้าซะเหลือเกินรถเก๋งเนี่ย
ก็ผมใส่ได้เป็นสิบเกียร์
เหรออ๋อไม่น่าล่ะปาล์มเอา สิบสองเกียร์มาไอ้เจ้เอ้ย
แต่แต่
สิบสองล้อปาดหน้า
ตอนตอนออกตัวช้ามาก
เอ้ยรถพ่วงปาดหน้าว่ะ
พี่ตีไฟสูงใส่พี่มันจะหลบให้
โอ้โหอะไรวะ
กดเจพี่ตีไฟสูง
อ๋อ
โอ้ยพี่ไปชนตูดแล้วชนดากแล้ว เอ้าอยู่ดีก็รถอยู่ดีก็เป็นไร อยู่ดีก็วาร์ปอะไรไม่รู้
โอ้เจอคนต้องไฟใส่ครับอ้าววิ่งขวา โดนอีกแล้วโดนตำรวจจับอีกแล้วเรา
แดงครับ
อ่าเตรียมตัวเลี้ยวขวานะครับ
รถผมในเมืองรถผมไวมากรถผมไวมากรถผมไวมากเอารอบตรงแล้วผมไม่น่าเบรกเลย
ไฟแดงนะครับเบรกนะครับไฟแดงเบรก
อ้าวแล้วผมมาชน พี่ผมมาชน พี่ผมชนผมชนไอไอไอราวสีเขียว
เอาเกม <laughs> เกมทำไร
เอ้ยรถผมเออ
ไป
อ้าว ทางเข้าอยู่ไหนเนาะ อ๋อทางเข้า
นี่นี่นี่อ่าบริษัทอยู่ซ้ายมือเลย
โอเคพี่ผมถึงละ เอาพี่ไปไหนอะ
นี่ไง
เอาพี่ไปไหนอะ
อ้าวพี่มาร์คผิดจุดเออเดี๋ยวพี่ยูเทิร์นไปเลย
ก็เอาทาง ทางเข้าทางเข้าทางเข้ามาตรงนี้อะพี่
พี่เลย เดี๋ยวพี่ยูเทิร์นแป๊บนึง
อ่า
ไอ้รถเราก็ยาวซะเหลือเกินเอ้าชน
มา เนี่ยในนี้ก็ไม่ให้จอดเลยพี่ไม่มีที่ให้จอดเลยพี่
เรากลับรถก่อนโอ้โหเมื่อกี้ล่อไอ้นั่นไปซะแล้ว
บัต barrier เหรอพี่
ไม่ล่อกำแพง ไอ้ตรงฟุตบาทอะตรงไหนอะเกม
เนี่ยทางเข้ามันเป็นคล้ายๆตึกเนี่ยพี่
อ๋อนี่ไงเจอละ
แต่
โอ้ my god พี่พุ่งมาเลยอะ มีที่ให้จอดไหม
นี่พี่เกมพาจอด
ปลามาแล้วครับ ปลาสดๆมาแล้วครับ
พาทุกคนลงโรงงานถึงแล้ว เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างคลิปใหม่ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ ครับครับ อ่า คลิปเราเกมอะไรดีพี่
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ถอยรถแป๊บนึง อ้าวปาล์มจอดตรงนู้นละ
พี่ไม้ผมออกได้นะไปนะ
โอเค
ฮะ
เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับตอนนี้ก็ มาถึงท่าปลาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในนี้ก็จะมีปลานะครับ นี่ในนี้ปลาทะเลนะครับผมอ่า สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ